สวัสดีค่ะนุชนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชนะคะ ในช่อง Altis รถมือสอง by นุชเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นุชมีรถ Altis นะคะมาอัปเดตท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็มีรถโฉมตัวใหม่นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวโฉม All New เลยนะคะ เป็น หนึ่งจุดหก จี นะคะโฉม All New ปี สองพันสิบเก้า นะคะลูกค้าได้ในส่วนของความดีไซน์ออกมาใหม่นะคะของกับเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะตัวนี้ทันสมัยยิ่งขึ้นเลยนะคะในไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะคะภายในห้องโดยสารหรือว่าด้านนอกเนี่ยเขาก็มีความดีไซน์นะคะออกมาใหม่สวยหรูนะคะเทียบเท่ากับ Camry ได้เลยนะคันนี้สวยๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคาตั้งขายคันนี้กันบ้างสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นในส่วนของ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี โฉม All New ปี สองพันสิบเก้า นะคะราคาตั้งขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะลูกค้าบอกเลยได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะไม่ใช้งานคันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะได้เป็นรถโครงสร้างเดิมโรงงานไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่มาแน่นอนนะคะรถสภาพสวยๆนะรถมือเดียวประวัติศูนย์สามารถตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะสำหรับท่านใดที่กำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะนุชแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าเลยได้รถสวยๆนะคะบอดี้เดิมๆนะเดี๋ยวนุชจะพาไปดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันนะคะกับรถ Altis คันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถคันนี้นะคะได้เป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะดีไซน์มาใหม่ค่ะลูกค้าคันนี้กระจังหน้าโครเมียมนะคะหนึ่งขีดสวยๆนะคะแบบนี้เลยมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะคะสันเหลี่ยมนะคะด้านข้างสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้สีเดิมรอบคันนะคะฝากระโปรงเห็นในส่วนของสันเหลี่ยมได้ชัดเจนนะคะสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะผ่อนฟรีดาวน์เดือนละเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะสามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะออกรถฟรีดาวน์ศูนย์บาทไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะโป่งซุ้มล้อนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะมาได้เป็นแม็กเดิมโรงงานสภาพกริบๆสวยๆนะคะแล้วก็คันนี้ได้ดอกยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะทั้งสี่เส้นเลยนะ ในส่วนของกระจกด้านข้างนะคะได้เป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะคะลูกค้าได้เป็นระบบปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะคะสีด้านข้างสวยๆนะคะไม่มีร่องรอยการถลอกขีดขูดนะคะกระจกรอบคันคันนี้ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะ โตโยต้าทั้งรอบคันสี่บานเลยนะคะนี่นะคะ โตโยต้าเดิมโรงงานนะคะภาษีพรบคันนี้เราต่อมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสวยๆสีเดิมนะคะน่าใช้มากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะในเป็นในส่วนของตัว Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นขับขี่ในเมืองนะคะบอกเลยว่าคล่องแคล่วแน่นอนนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของออกต่างจังหวัดนะคะก็นะคะขับได้สบายๆเลยในเมืองเนี่ยขับขี่นะคะ ได้ดีเยี่ยมเลยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังตามหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะแนะนำคันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะได้เป็นโฉมนะคะ All New นะคะดีไซน์มาใหม่สวยๆแล้วนะคะภายในได้เป็นโทนสีนะคะเบจนะคะหรือได้เป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์ไม่มีช้ำแบบนี้ ฟังก์ชันออปชันมาเต็มนะคะคันนี้เลยนะได้ในส่วนระบบ Air Auto มาให้แล้วนะคะแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะด้านในส่วนของคอนโซลดีไซน์มาใหม่เช่นเดียวกันนะคะสวยๆแบบนี้นะคะนี่เลยความดีไซน์ของเขานะคะสวยหรูดูเท่มาในราคาเพียงแค่ ห้าแสนนะคะหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าได้รถสวยๆไปใช้งานเลยโครงสร้างหลักเดิมแท้โรงงานนะคะรอยเมคอาร์ครอยน็อตต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างค่ะคันนี้ได้เป็นสีเบจพร้อมสีดำตัดแบบนี้สวยๆนะคะแล้วก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานรอยเมคอาร์คต่างๆอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะนี่นะคะตัวรอยเมคอาร์คเห็นได้ชัดน็อตคงที่เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเดิมๆภายในดูสะอาดนะคะดูสวยหรูมากๆนะคะลูกค้าโครงสร้างนะคะตัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะลูกค้าน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะแผ่นเพจมีมาให้แล้ววันเดือนปีผลิตตรงเป๊ะเลยนะคะสามารถโอนรถได้ตรงกับสำเนารถเลยนะคะนี่ใครตามหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะของเขาขึ้นชื่อเลยเรื่องนะคะอึดถึกทนนะคะต้องให้เขาเลยและได้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะกับรุ่นตัวโฉม All New คันนี้นะคะด้านหลังตัวรถกว้างขวางค่ะลูกค้านั่งสะดวกสบายไม่แออัดเลยเบาะด้านหลังไม่มีช้ำเบาะเดิมโรงงานสวยๆนะคะมาพร้อมแอร์ด้านหลังให้แล้วเรียบร้อยนะนี่สวยๆเลยนะคะโครงสร้างนะคะรอยน็อตต่างๆรอยเมคอาร์คอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะลูกค้าน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนค่ะน็อตเดิมโรงงานเลยนะคะสมบูรณ์เลยนะคันนี้นะคะได้เป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์สามารถตรวจ เช็คประวัติศูนย์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของโครงสร้างก็โครงสร้างเดิมนะคะแล้วก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานแผงประตูสวยๆนะคะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อมาให้แล้วสันเหลี่ยมด้านข้างเห็นได้ชัดเลยนะคะลูกค้าสันเหลี่ยมตรงหัวมุม ก็เห็นได้ชัดเช่นเดียวกันนะคะสวยๆไฟท้ายด้านหลังนะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะสวยๆแบบนี้เดิมๆโรงงานมาพร้อมกันชนด้านล่างติดตั้งไฟทับทิมมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะตาสัญลักษณ์โคราอัลติสนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะกระจกด้านหลังก็ได้เป็นกระจกเดิมมาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะดีไซน์มาใหม่ทั้งไฟหน้าและก็ไฟท้ายนะคะสวยๆเลยนะคะคันนี้รุ่นนี้นะคะเข้ามาแล้วนะคะโฉม All New ผ่อนฟรีดาวน์เดือนละเพียงแค่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ท่านใดมีเครดิตดีนะคะจัดยอดได้เต็มเลยออกรถฟรีดาวน์นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมและได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ อ่ะภายในตัวรถค่ะลูกค้าสวยๆแบบนี้นะคะ กว้างขวางนั่งสะดวกสบาย สะอาดน่าใช้เลยนะคะนุชตรวจมาให้แล้วนะคันนี้โครงสร้างหลักเดิม รอยเมคอาร์คน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงาน แผงประตูสวยๆสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ นี่ รายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทก็สามารถจัดยอดคนเดียวได้เลยนะคะสำหรับคันนี้การันตีโครงสร้างมาให้แล้วนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะด้านหน้าตัวรถฟังก์ชันเดิมนะคะมาเต็มนะคะโครงสร้างรอยเมคอาร์คหรือว่าน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะนี่เดี๋ยวนุชพาไปย้อนดูในส่วนของฝาท้ายกันเล็กน้อยนะไม่ว่าจะเป็นด้านหลังเนี่ยนะคะสวยแน่นอน โครงสร้างหลักเดิมค่ะโรงงานนะคะลูกค้าคันนี้ไม่มีชนท้ายมาน็อตทุกตัวทุกมุมอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะบอดี้เดิมโรงงานเลยนะคะด้านหลัง สวยๆนะคะมาพร้อมในส่วนของนะคะตัวยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่แม่แรงถุงเครื่องมือคันนี้มีให้ครบเป็นรถเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมาแน่นอนนะคะรถสวยๆแบบนี้การันตีโครงสร้างนะคะเพชรยนต์ของเราเนี่ยคัดเกรดมาให้แล้วทุกคันเลยนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นการันตีในเรื่องของโครงสร้างได้เลยนะคะโครงสร้างหลักเดิมโรงงานนะคะไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะของเราการันตีสามารถตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบอดี้ด้านหน้าตัวรถคันนี้บ้างนะคะสวยๆเท่ๆแบบนี้ให้เลย อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องในส่วนของตัวนี้นะคะเป็นแบบ push start นะคะลูกค้ากุญแจรีโมทแบบนี้มีกุญแจสำรองให้ด้วยหนึ่งดอกนะคะได้รับในส่วนของกุญแจสองดอกไปใช้งานเลยนะคะ อ่าสตาร์ทเครื่องขึ้นมาไมล์โชว์นะคะลูกค้าได้เป็นไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบหก กิโลไมล์เดิมๆโรงงานนะคะลูกค้าและพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยสวยๆนะคะแบบนี้เลยนะคะไม่มีถลอกนะคะในส่วนของตัวลูกเล่นเครื่องเสียงก็คลาสสิกเดิมโรงงานนะคะระบบแอร์ออโต้นะคะมาพร้อมเกียร์ออโต้แบบนี้ให้แล้วสภาพสมบูรณ์สวยๆเดิมๆโรงงานนะคะคอนโซลดีไซน์มาใหม่ค่ะคันนี้สภาพสมบูรณ์เลยนะคะไม่มีร่องรอยการถลอกขีดขูดสภาพสวยๆแผงประตูด้านข้างอยู่สมบูรณ์ครบเลยนะคะในส่วนของตัวเบาะนะเบาะไม่มีการขีดขาดค่ะลูกค้าไม่มีช้ำเบาะสภาพกริบๆเดิมๆโรงงานนะคะ อ่ะใครท่านใดสนใจคันนี้นะคะสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะสมมติลูกค้าไม่มั่นใจนะคะนุชเช็คให้ได้เลยนะคะสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามมาได้นะคะตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะรถของเราการันตีโครงสร้างมาให้แล้วสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะรีบติดต่อสอบถามรายละเอียดมาหานุชได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะคะในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ มาดูกันต่อค่ะในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะคะ สภาพห้องเครื่องเดิมๆโรงงานน็อตทุกตัวไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานนะคะการันตีโครงสร้างเดิมนะคะบอดี้เดิมสวยๆน็อตยึดฝากระโปรงอยู่สภาพสมบูรณ์นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะสติกเกอร์ติดตั้งเดิมโรงงานยังมีให้เห็นแบบนี้ชัดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นของเรานะคะคัดเกรดมาให้ลูกค้าแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะตัว Altis มือสองนะคะหรือว่าสนใจรถมือสองไว้ใช้งานนะคะแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย รายได้ สองหมื่น บาทนะคะคันนี้สามารถจัดยอดคนเดียวได้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะได้เป็นรถถึกและทนไปใช้งานนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้นะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ Altis มือสองเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ